สวัสดีค่ะ ยุคที่โลกเปลี่ยนแปลง สังคมเปลี่ยนแปลง อิทธิพลของเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เราต้องใช้มือถือใช้อินเทอร์เน็ต ใช้อะไรหลายๆอย่างที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป และในขณะเดียวกันอาชีพการงานที่เคยมั่นคงในปัจจุบันก็กลับต้องทำไมคะ ต้องหายไปนะคะ และหลายอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นเราจำเป็นค่ะ ที่จะต้องปฏิรูปการสอนของครูค่ะ ที่จะเตรียมเด็กๆยังไงที่เขาจะมีสมรรถนะในการรักการเรียนรู้ มีสมรรถนะในการใช้เทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มีสมรรถนะอย่างไรที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องของทักษะอาชีพที่เขาสนใจได้ในอนาคตค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ สมาคมเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชนค่ะ เราตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมช่วยลดปัญหาและแก้ปัญหาในสังคมไทยเช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยนะคะ ติดอันดับระดับโลกมีปัญหาด้านสังคมหลายๆด้านค่ะ ได้แก่การรังแกกันนะคะ ในสถานศึกษานี่ติดอันดับสองของโลกเลยค่ะ แล้วก็ความตั้งครรภ์ไม่พร้อมก็ติดอันดับสองของโลกนะคะ รวมทั้งเรื่องของรวยกระจุกจนกระจายเราติดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ และที่สำคัญค่ะ คดีล้นศาล คนล้นคุกอันดับหกของโลก หลายๆเรื่องค่ะ และเราเห็นว่าการศึกษาเป็นสถานที่ในการพัฒนาคนค่ะ ดังนั้นการศึกษายุคใหม่เราละเลยกับปัญหาสังคมไม่ได้ค่ะ ดังนั้นการพัฒนาเด็กอย่างไรในต้นทางที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กช่วยลดจากภาวะเสี่ยง แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาไปด้วยกันค่ะ นั้นเราจึงใช้กระบวนการ Social Impact Assessment นะคะ หรือการประเมินผลกระทบทางด้านสังคม เข้ามาปรับประยุกต์ใช้ในการออกแบบหลักสูตรค่ะ ในการตั้งเป้าหมายสุดท้าย อย่างไรก็ตามเราทำงานบนพื้นฐานของหลักวิชาการและผลการวิจัยค่ะ เราจึงจัดอบรมนะคะ ครูในเรื่องของการออกแบบและการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ได้สองคำตอบค่ะ เตรียมความพร้อมเด็กสำหรับอาชีพในอนาคตที่ไม่แน่นอน สอง นะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กในเรื่องของปัญหาสังคมและภาวะเสี่ยงต่างๆค่ะ และในกิจกรรมที่เราจัดอบรมครู สอง วันรวม สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เราเน้นการฝึกทักษะครูนะคะ เก้า กิจกรรมด้วยกันค่ะ แล้วหลังจากอบรมแล้วเราก็จะมีกระบวนการที่ให้คำแนะนำครูอย่างต่อเนื่องในเรื่องของกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งในกลุ่ม ไลน์ แล้วก็กลุ่ม Facebook ค่ะ และเราก็เชื่อว่าคุณครูหลายๆท่านมีประสบการณ์มาช่วยกันค่ะ หรือช่วยกันขับเคลื่อนปฏิรูปการศึกษา เพราะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ถ้าเด็กในวันนี้ได้รับการยกระดับนะคะ ไม่ได้ถูกสอนแบบท่องจำเพื่อสอบเหมือนเดิม แต่ก็มีสมรรถนะมีทักษะนะคะ ซึ่งมีการวัดผลได้หลายคนค่ะ เราใช้เครื่องมือวัดผลที่กระชับและชัดเจนนะคะ ไม่มากเกินความจำเป็นค่ะ แล้วเราก็ต้องการที่จะพาคุณครูให้มีประสบการณ์ในการสอนแบบใหม่ค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ เพราะเรามีวิทยากรหลายๆท่านที่มีประสบการณ์ความรู้หลายๆด้าน และมีทักษะในการสอนพัฒนาเด็กทั้งในและนอกระบบ มีวิทยากรที่เคยทำงานภาคธุรกิจและงานสังคมนะคะ เพราะนั้นเราเชื่อว่า เราเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาแล้วก็ยกระดับคุณครูให้มีการเตรียมตัวค่ะ ในการเตรียมการสอนเด็กๆในสมรรถนะ ให้สอดคล้องศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และอย่าลืมนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณครูจะต้องเปลี่ยนการสอนทั้งประเทศ ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ครูยุคใหม่ รอไม่ได้ค่ะ เตรียมความพร้อมตัวเองนะคะ ไม่ต้องรอภาคบังคับค่ะ เพื่อท่านจะได้มีทักษะ ท่านจะได้มีการปรับที่สำคัญค่ะ บริบทแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน เด็กแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ท่านจะมีประสบการณ์และมีความภาคความภาคภูมิใจค่ะ ที่ท่านได้พัฒนาเด็กๆแล้ว แล้วเขามี การเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่ะ เราคาดหวังว่าเด็กๆจะมีความสุขและสนุกในการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เราคาดหวังว่าเราจะพบคุณครูค่ะ และอบรมสามรุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาในเดือนธันวาคมนะคะ แล้วรุ่นที่สองวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ รุ่นที่สามเราจัดอบรมในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ติดตามการอบรมแล้วก็สมัครการอบรมนะคะ เราเริ่มเปิดรับสมัครการอบรมแล้วนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็รับจำนวนจำกัดค่ะ มาก่อนได้ฝึกก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเราได้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ